Honda CBR 650 คันนี้ก็เดินทางเข้ามาให้ทางร้านทำการ service เปลี่ยนยางหน้าหลังให้นะครับ เนื่องจากยางคู่เก่าของลูกค้าก็ใช้งานมาจนหมดสภาพแล้ว โดยลูกค้าก็เลือกเป็นยาง Pirelli Rosso 2 เบอร์ 120 190 ขอบ 17 ซึ่งก็จะเป็นยางสปอร์ต 2 compound ที่จะช่วยให้ยางยึดกับถนนและรีดน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยยางที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็นยางที่มีไซส์ใหญ่กว่าปกติไป 1 เบอร์นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้รถดูเต็มมากขึ้น และทำให้มีพื้นที่ในการสัมผัสถนนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และในการ service เปลี่ยนยางของทางร้านเราทุกครั้งเนี่ย ทางร้านก็จะเลือกใช้เป็นเครื่องถอดยางสำหรับรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะทำการใส่ยางให้ตรงจุด mark เติมลมตามค่าปอนด์มาตรฐาน และทำการถ่วงยางให้รถทุกคันที่เข้ามาทำการเปลี่ยนยางกับทางร้านเราเลยนะครับผม เพื่อที่จะทำให้ล้อและยางอยู่ในค่าที่สมดุลกันมากที่สุด รับรองได้ว่าตรงตามมาตรฐานทุกขั้นตอนอย่างแน่นอน ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะนำรถเข้ามา service แบบนี้บ้าง ก็สามารถทักมาสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านเลยก็ได้นะ หน้าร้านมีสาขาเดียวตั้งอยู่ที่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับทุกคน